ອອກແຕ່ຫັ້ນມາແລ້ວກະພາລູກມາແວ່ຕະຫຼາດພີ່ນ້ອງ ຊື້ຂັນໝາກເບັງ ຊື້ກ້ວຍຂຶ້ນຮ້ານຄ້າ. ອະດຽວ ໄປເມືອບາດນີ້ ມາເບິ່ງຢູ່ເຮືອນກັນ ເຮົາໄດ້ອີ່ຫຍັງມາກິນ. ມາຮອດເຮືອນແລ້ວ ນີ້ເບິ່ງແນວກິນພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າຕົ້ມໃຈເຄັມໃຫ້ລູກສາວລູກຊາຍຂ້ອຍ ຜັກຫອມອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ 20 ພັນ. ນີ້ກໍປາທູ 2 ກິໂລ ເຜື່ອແມວໝາຄົນ. ອັນນີ້ກໍຊີ້ນງົວພີ່ນ້ອງ ຊີ້ນງົວ 200,000 ຊື້. ແລ້ວກໍອີ່ຫຍັງອັນນີ້ ເຄື່ອງແກງ ເຄື່ອງແກງໜໍ່ມື້ອື່ນ ແກງໜໍ່ມື້ອື່ນ. ຜັກຂະມາລວມຢູ່ນີ້ເລີຍ ຜັກຂະເອົາມາແຕ່ເຮືອນພຸ້ນແຫຼະ. ມັນກໍເມນູຂ້ອຍມື້ແລງນີ້ ອັນນີ້ ໃຫ້ນາງລຸງບູຊາ ນີ້ລູກສາວຂ້ອຍບູຊາໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວັນສິນບໍ່ມື້ນີ້ ປ່ຽນນ້ຳນຳເດີລູກເດີ. ອ້າວ ພີ່ນ້ອງ ມາຊື້ຂອງກິນມາໃຫ້ລູກກິນ. ຫວານຢູ່ບໍ່ນີ້ ເຂົ້າກຳ 10 ພັນ. ມາກິນລູກ. ເຂົ້າຕົ້ມຕັດ. ມານັ່ງພີ້ ມານັ່ງພີ້ ບັງກ້ອງ ມານັ່ງພີ້ ຫຍັບມາພີ້ ຫຍັບມາພີ້ ຫຍັບມາພີ້. ເອົາກິນ. ນີ້ແມ່ຊື້ນ້ຳຫວານມາໃຫ້ນີ້ລູກ ມາກິນມາ. ໄປນັ່ງຫຼິ້ນນະຫັ້ນ ຈິບອັນພະລັງໃບນຳເຂົາຢູ່ຈອກໜຶ່ງສອງຈອກນີ້ນະ.
ໂອ້ຍ ໃນປາກຍັງກິນບໍ່ເບິດຊ້ຳ.
ກິນເບິດ ຂອງຫວານ ເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມ. ເອົາ ອີຫຼ້າເອົາຕົວໃດ? ຂອງເມກອັນ ມຽວມຽວ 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 ຊິກິນປາທູ ມຽວມຽວນີ້. ຕົ້ມປາທູກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາບນ້ຳສະຜົມນີ້ເດີລູກເດີ. ຜົມນີ້ ດຽວແມ່ຊິພາໄປຕັດຜົມເດີ. ຍືດພ້ອມ ແມ່ຖິ້ມໄວ້ຢູ່ຫັ້ນເຄິ່ງມື້. ອັນນີ້ມັນບໍ່ງາມລູກ ມັນຈັກແນວໃດຜົມເຈົ້າ.
ຢືດແລ້ວກໍຕັດ
ຕັດຖິ້ມແລ້ວກໍຍືດ. ມັນຍາວໂພດ ມັນຍາວກວ່າເຈົ້າໂພດ ຕັດອອກ.
ตัดไปใส่
เมียนเบิดระบอเสือพงเสื้อผ้า
แม่นเบิดแล้ว เหลือแต่ผักในกระต่า
กินแซ่บอยู่บ่อื่นเช้าถ้าบ่อยากกินอันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็ข้าวต้มมันนะกินข้าวต้มมาเด้อ ข้าวแม่กับน้องเดี๋ยวเฮ็ดน้ำหลังดอกเจ้าก็ไปโรงเรียนนะ ตื่นมาแล้วก็เสร็จหั่นเสร็จนี่ เมียนทั้งครัวบนครัวให้แม่แล้วเราก็ไปห้ามน้ำอาบในปัดเทือนปัดจาน คันมีข้าวต้มเราก็บ่ต้องนึ่งข้าวแม่ตื่น แม่ไปส่งเจ้าแล้วแม่นึ่งเองดอก มาแม่แกะให้ มาแม่แกะให้มา
มีกัดเอาคือขนม
ต้มผัด 10,000อย่างละ10อย่างละ10นะกิน กินของหวานมื้อนี้ วินมื้อนี้วินหัว เบิดมื้อพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้อันนั้น เลยเฮ็ดคลิปช่วงเช้า จะลุกมาอนามัยหน่อยหนึ่ง ก็ไปนอนกินยาก่อน กินนี่ก็อิ่มข้าวแล้วคุณเจ้าเนาะ
แล้วอีแม่สิเฮ็ดหยังกิน
เออแม่สิตำมานั่นแม่สิตำหน่อไม้ส้มกินแม่อยากกินตำหน่อไม้ส้มแล้วก็ปิ้งปลาทูสองตัวพอ สองตัวเจ้ากินอันนี้อิ่มแล้วนี่แม่ว่า อะเมียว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  เอิ้นแต่เมียวเมียวนี่แหละ ต้องห้องเป็นอีดำมึงน่ะ มีหาโตแมวอยู่เรือน แมวน้อยมันก็ออกมากินหัวอาหารนะ ดื้อเด้อ ดื้อแมวน้อยสามตัวนี่ดื้อดื้อ
มันจะมีอยู่แต่สองตัวเนี่ยดื้อแฮง
อยากค้างไว้กันอย่ามันห้องอย่ามันบ่มีอิสระคันสิค้างมันก็เลย มันเคยอยู่ โล่งๆแบบสบายสบายเลยเอาบ่กินมาของหวานนี่แม่ แม่แม่น้ำหวานนี่มะ ย่างแค่นั้นก็ตำนั่งลงนั่งลงบ่ต้องยืน เอา อัน ตักกิน ตักบ่ต้องมือจับนี่
มีบ่วงอยู่แม่
เออกินมานี่
เพิ่นอยากได้แต่สาคูนะ บ่อยากได้ตอน
โอ้ยเหี่ยบ่ได้เนาะจะแม่นตักเข้าปากมันก็เก็บบาดนี้ฮะ
เพื่อนคือกัน แซ่บเบอร์
พอบอกกินอีกบ่นี่ เอ้าอันนี้จงมาเลี้ยงลูก กล้วยได้นั่นนะกินไหม เอาละวันนี้อันนี้วางถั่วที่ถั่วแดน มึง เอาละวันนี้ กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง แซ่บบ่ลูก เพื่อนนะ กินให้เบิดเด้อ เบิ่ง แม่ไปดังไฟก่อน ได้มักนาวมาแต่สวนอัน สวนไอหักพี่น้อง สวนแฟนนั่นแฟนหมูน่ะ เบิดแหละอาหารเทให้ เอา เอา กิน ปอกอันนี้แกะไว้อัน สิตำใส่หน่อส้ม ข้าวข้อยมีแต่ถิ่มพี่น้องเอ้ย มาเต็มติ๊บแล้วก็ถิ่มเน่าถิ่มเบิด อ่อนๆ ซะ มันจะพานตำซะเลย ฮะ เบิ่งเมฆนะ สิออกหนทางแล้วประตูมันฝืดพี่น้องเอ้ย มันอัดบ่ได้ ขนมปังเห็นบ่กินแล้วก็มาถิ่ม น้องถือน้องไว้สู ฝืดนี่นะ นี่ โอ้ย หาย
ไปได้ ไปได้ ป้า คนจะเป็นไง
เบิ่ง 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 เบิ่ง
บ่ ไปหยดมันแม่ บ่ มันบ่ได้หยด
เออ
โอ้ย อันนี้บ่ได้ถือดอก นี่ ครับ นี่ นี่ เฮ็ดไปนี่ ไปเลย
ค่ายังวะ
มันตีขึ้นตลอดเดียว นี่ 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 เออ เขามันบ่เป็น
ค่ายังสูง
ในทางเทิงนี่ เขาไปหยดทางเทิง
แม่นบอก
แม่นบอก เพราะว่ามันเป็นบ่อนอันร่องอันนั้นนี่มันร่อง
ออกแม่เลย ดีใจจังเลย นั่น ได้บ้านยังวะ
นี่นะ หยอดในนี่นะ นั่งเทิงนี่นะ นี่ได้บ่อนร่องอันนี้มัน
หยอดจุ่มมึงค่ะ หยอดบ่ถึง
มันเปื้อน เอามาดูโต๊ะ
แม่ หันปกติ
เอามาอีก
เออ โยนไปโยนมาแล้วก็มาเห็นกินละบัดนี้
หาไม้มาดู หาอีหยังก็ได้มาป้าย มาป้ายมันให้ ได้บ่
ได้ละ
เขาต้องใส่ในนี่ ใส่ในนี่ มันก็บ่ได้คือเก่า ใช่ ใช่เลยว่ะ บ่นี่ มากระต่อเมื่อกี้นี่ไปใส่แล้วว่ะ นี่ เอาแล้ว
เฮ้ย
ใส่เลยว่ะ มากระต่อเมื่อกี้นี่ไปใส่เลย
อีหยัง
มากระต่อ
มากระต่อ
โยนมาแถวนี้มันไปใส่
มากระต่อ
หาบ่เห็น
เข้าไปในสวนนั่นน่ะบ่ ยินบ่ ในขันน่ะมีแต่วางอันนั้นน่ะ เอาอันเก่าออกหั่น เอาอันเก่าออกแล้วเอาอันดอกไม้หาวางใส่